เอามาเมื่อเช้าอยู่ไหนลงไปเอามาให้แม่ก่อนไปหยิบมาตุ๊กตาหนูอะ อะไรนะ คอยก่อนคอยก่อน ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยอะไร วิ่งไปเอง อ่ะงั้นใช้ก่อนไปเอาตุ๊กตามาก่อนไปเก็บตุ๊กตามา ก็อยากกินแตงโมก็หาเรื่องวิ่งไปล่อนไปทั่วซ้ายขวา อ่ะ ไป เดินนำเลยเดินนำเลยไม่ต้องอวดไปไปไป เดี๋ยวแม่เปิดประตูให้ อึ๊บ ไป โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวติดอ่ะไป เร็ว มา มาเร็วเร็ว มา ไปเร็วสิขึ้นบ้านแม่จะตากผ้าเร็วไปรอห้องตากผ้าเลยคุณเก่ง yes ไปรอห้องตากผ้าเลยอ่ะมา หนังยางหลุดหมดแล้ว ไป ไปรอห้องนู้นเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ไปยังไม่เข้าวันนี้แม่ตากผ้าก่อน เก่งมาก นั่งรอตรงนี้ก่อน ให้หยิบเนี่ย เหมือนเดิมทุกคนพอปลาขึ้นมาแล้วเป็นแบบเนี้ยน่ะ ถ้าแกะเองนะ โดนนะ ปลาเขาไม่ให้หรอก ปลาเขาบอกเดี๋ยวก็กินข้าวแล้ว ดูนั่นน่ะดู เขาไม่ให้หรอกนอนเลยรู้ป้าเดี๋ยวลงไปกินข้าว เข้าใจไหม ยกปากเดี๋ยวลงไปกินข้าว เอะอะใครขึ้นมาจะต้องข้าวขนมให้ใครสอน ใครสอนเนี่ย ทำหน้าน่าสงสารพี่ๆเขาสงสารอีก ไปนั่งรอที่เต็นท์มาเข้าที่ก่อน นั่งลงดีๆยิ้มแป้นหลอกมาเลย ข้างนี้ อีกข้าง หยุดหยุดหยุดอ้าวไป โอเค กี้เนี้ยที่หนูเอาน้องปลาขึ้นมา ที่ปลามาส่งอ่ะมาให้แม่ดูสิเร็วน้องปลาส้มอ่ะเร็วลุกมา เร็ว อ่ะเอาน้องปลาส้มข้างหน้ามาให้แม่ก่อนนี่ไงเห็นป่ะบนที่นอนที่หนูคาบมาเมื่อกี้เนี้ยเอามาให้แม่ เร็วขอแม่ดูก่อนขอแม่ดูหน่อยสิเร็วเอาปลาส้มมาให้แม่ก่อนเร็วค่ะอย่าให้พูดเยอะแม่เจ็บคอเร็ว เร็วหยิบมาค่ะหยิบมาค่ะหยิบมา เก่งมากเอาลงเองก็เอาขึ้นเอง อ่ะเดี๋ยวถึงข้าวแม่ไปกินข้าวมั่งละนะอยู่บนห้องนะโอเค นั่นพาเพลินมันดึกแล้ว ลูกนั้นโอเคแม่ไม่ว่า เล่นของพี่ต้อยไปก่อนมันไม่เสียงดังนะ ไหนขอดูได้ไหมคะ ขอดูได้ไหมคะ ไหนขอดูได้ไหมคะ อันเนี้ยมันไม่เสียงดังแม่อนุญาตให้เล่นได้นะอ่ะ ไปเล่นได้ไปเล่นรอป๋า คิดว่าจะเอาปี๊บปี๊บมานะโดนแน่ เพลินพาเพลินเก็บลูกบอลมาให้แม่ก่อนเก็บลูกบอลมาให้แม่ก่อนเอาลูกบอลมานู่นน่ะลูกบอลพี่ต้อยมาก่อน เอาลูกบอลพี่ต้อยมาให้แม่ก่อน ไปลูกบอลมาก่อนนี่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 ทางนี้ทางนี้
เอาบอลแม่ก่อนนี่
ลูกบอลก่อนลูกนี้ลูก
นี่พาเพลิน
เอาลูกบอลนู้นมา
ลูกบอล นี่
นั่นแหละ
ลูกบอลนี้นี่ลูกนี้
yes เก่งมากขอแม่ขอ
ให้แม่
อ่ะแม่ขอ อ่ะแล้วไปเอาขนมได้ ตูด หาง เวียนหัวอย่าพี่เขาเวียนหัว
ดี ครั้งหนึ่ง เอาอีกครั้งหนึ่ง
พอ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  แล้วรักไหมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขาเก็บแล้วเนี่ย รักเขาหรือเปล่า อ่ะเร็วเขาให้ตั้งสองรอบอ่ะ เร็ว อ่ะเร็วรักเขาก่อน
รักตามด้วย รักด้วยรักตอบด้วยดิ
เร็วป้าเขารักแล้วหนูก็รักป้าตอบสิ
ให้รักตอบอย่างเดียวได้ไงรักตอบด้วย
อึ๊บ
พาเพลิน พาเพลินรักตอบด้วยเร็ว
เร็ว
เร็ว
เดี๋ยวนี้โคตรมึนเลยอะ
รักตอบหน่อยรักตอบหน่อย
ลุ้นทุกคืนว่าจะทำเปล่า
มาเร็ว รักตอบหน่อยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บรักตอบด้วยอึ๊บยืนยืนขึ้นยืนขึ้น
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย โอ๊ยมันทำไมขนาดนี้
รักตอบด้วยรักตอบด้วย
มัน <laughs>
รักตอบด้วยรักตอบด้วย
เอาแล้วเดี๋ยวมันติดแล้วเครื่องมันติดแล้ว
นี่รักตอบด้วย
เอาไปปิดไฟนอน <laughs> หน้าลูน่าลูน่า <laughs> มันเตืองมันติดแล้ว ไปนอนไปไปไป <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย